วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาเดินชมตลาดดอกไม้ที่ชื่อว่าหลิงหนานค่ะ จะตั้งอยู่ที่ถนนฝางชุนอยู่ในเขตลี่หวันในเมืองกวางโจวเลย เมืองกวางโจวประเทศจีนค่ะ ได้รับฉายาอย่างเป็นทางการว่าเป็นเมืองแห่งดอกไม้ค่ะ เพราะด้วยสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมคือเมืองกวางโจวจะอยู่ในเขตของกึ่งร้อนชื้นอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งทำให้ดอกไม้หลากหลายชนิดค่ะ สามารถปลูกได้ดีเมืองนี้ค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเขตร้อนอย่างเช่นพวกเฟิร์นหน้าวัว หรือว่าแม้กระทั่งดอกไม้เขตหนาวค่ะ พวกลิลลี่หรือว่าเบญจมาศก็สามารถปลูกในเมืองนี้ได้เหมือนกัน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง และสมัยราชวงศ์ชิงค่ะ ซึ่งทำให้เมืองกวางโจวอะค่ะ ถือว่าเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของดอกไม้ค่ะ ซึ่งตลาดดอกไม้หลิงหนานค่ะ ถือว่าเป็นตลาดกลางรวมดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในทางจีนตอนใต้ค่ะ ก็คือเป็นแหล่งกระจายสินค้าดอกไม้หลากหลายชนิดค่ะ ไปยังประเทศข้างๆ อย่างเช่น พวกฮ่องกง มาเก๊า หรือแม้กระทั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ ซึ่งดอกไม้ที่ขายอยู่ในตลาดเนี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นดอกไม้ท้องถิ่น หรือว่าเป็นดอกไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเราจะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศภายในตลาดจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ครั้งนี้ค่ะที่เรามาเดินชมตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนอาจจะน้อยหน่อยแบบค่อนข้างเงียบหน่อยค่ะ แต่ว่าร้านบางร้านก็ยังคงเปิดอยู่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนมาเดินดูดอกไม้ก็คือจะช่วงเช้าตรู่แต่ว่าจริงๆแล้วตลาดก็คือจะเปิดอยู่จนถึงดึกเดิมทีของตลาดแห่งนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ตารางเมตรเท่านั้น แต่ว่ารัฐบาลท้องถิ่นนะคะ ก็คือเห็นถึงความสำคัญของตลาดที่กำลังโตขึ้นค่ะ ก็เลยมีการพัฒนาโครงสร้างของตลาดแห่งนี้ให้ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางเมตรค่ะ ในตลาดดอกไม้หลิงหนานนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ ในโซน เอ ค่ะ ก็คือจะเป็นต้นไม้กระถางค่ะโซน บี ค่ะ ซึ่งเป็นโซนของตลาดดอกไม้สด แล้วก็จะมีอีกโซนรอบๆค่ะ ก็คือจะเน้นอุปกรณ์จัดแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแจกันหรือว่าแบบเกี่ยวกับงานแต่งงานโดยเฉพาะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่กำลังพัฒนาค่ะ ก็คือจะเป็นโซนของ อีคอมเมิร์ซ ค่ะ จะเป็นตลาดที่มีแผนพัฒนาให้สู่การเป็น อีคอมเมิร์ซ ของตลาดดอกไม้มากขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้หลักๆเลยเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมโซน บี ค่ะ ก็คือเป็นตลาดดอกไม้สดค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายชนิดมาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมาจากหลายแหล่งมากเลยค่ะ อย่างเช่นลิลลี่ คาร์เนชั่น แหล่งที่สำคัญเลยก็คือมณฑลยูนนานค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งการเพาะปลูกหรือว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้าดอกไม้อะค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน คือจะเป็นพวกดอกไม้เขตร้อนค่ะ หรือว่าเป็นไม้ไม้ประดับต่างๆ อันนี้ก็อย่างเช่นเฟิร์นหน้าวัวเข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบอนไซเนี่ยจะมาจากมณฑลกวางตุ้ง ไม้ใบหมากเหลือง หรือว่าแบบบอนไซมาจากมณฑลฝูเจี้ยนเป็นหลักค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวไม่ว่าจะเป็นเบญจมาศ ดอกงอนไก่ หรือว่าเป็นคาร์เนชั่น หรือว่าลาเวนเดอร์ และนอกจากดอกไม้ท้องถิ่นที่สามารถปลูกได้ดีในจีนในแต่ละมณฑลนะคะ ก็ยังมีดอกไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศต่างๆค่ะ ซึ่งวันนี้ไฮไลท์เราจะพาไปชมดอกกล้วยไม้ที่มาจากประเทศไทยกันค่ะ ก็อย่างที่เห็นค่ะที่นี่ก็คือจะเป็นตลาดที่ราคาค่อนข้างถูกค่ะก็หลักๆเลยก็คือเดนโดรเบียมค่ะแล้วก็พันธุ์ของมอคคาร่าค่ะกล้วยไม้ก็จะมีการขนส่งค่ะมาจากทางเมืองคุนหมิงอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นตลาดหลักของตลาดกล้วยไม้จากไทยมาจีนค่ะและนอกจากนี้ค่ะเมืองกวางโจวอย่างที่บอกว่าเป็นเมืองแห่งดอกไม้ค่ะก็ในทุกๆปีค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็คือจะเป็นช่วงที่ตลาดดอกไม้มีความคึกคักมากๆรัฐบาลของท้องถิ่นเองก็มีการจัดงานขึ้นเรียกว่า Flower Fair ค่ะก็คือเป็นการจัดดอกไม้ริมทะเลสาบที่เรียกว่าทะเลสาบยี่หวานค่ะเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมหลิงหนานวัฒนธรรมกวางตุ้งค่ะและตลาดดอกไม้เข้าด้วยกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการพามาเยี่ยมชมตลาดดอกไม้หลิงหนานเมืองกวางโจวประเทศจีนค่ะ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ